คลิปแรงบันดาลใจในการสอน เรื่องการเขียนแบบภาพแยกชิ้น โดยนายธนยศ แดงมณีกุล วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ครูชำนาญการพิเศษ เนื่องจากในภาคอุตสาหกรรมการผลิต มีการผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์มากมายออกสู่ท้องตลาด ซึ่งในการผลิตชิ้นงานเหล่านี้จะเป็นการผลิตชิ้นงานที่จะต้องอาศัยการประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกัน เช่น อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ อุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งมีการผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เยอะแยะมากมาย เพื่อนำมาประกอบเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อที่จะนำมาประกอบเข้าด้วยกัน เช่น โทรศัพท์มือถือ ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม เป็นต้น จะเห็นได้ว่ากว่าที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ได้นั้น ต้องใช้ชิ้นส่วนประกอบจำนวนมาก ดังนั้นในการทำงานประกอบจะเกิดความผิดพลาดไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ชิ้นงานเป็นไปตามที่กำหนด ฝ่ายผลิตจะต้องอาศัยแบบงานในการทำงาน และต้องทำงานให้ได้ตามแบบงานที่กำหนด ถ้าหากการเขียนแบบงานเกิดข้อผิดพลาด กระบวนการผลิตต่างๆที่ทำตามแบบงานก็จะเกิดความผิดพลาดไปด้วย เพื่อลดความผิดพลาดดังกล่าว ฝ่ายเขียนแบบจะต้องทำการออกแบบให้ถูกต้องชัดเจน โดยที่แบบงานก็จะประกอบไปด้วย แบบภาพประกอบ ภาพประกอบแบบแยก แบบภาพแยกชิ้นเป็นต้น ซึ่งแบบงานที่สำคัญที่สุดก็คือ แบบภาพแยกชิ้น ซึ่งจะเกิดความผิดพลาดไม่ได้เลย โดยผู้เขียนแบบจะต้องมีความเข้าใจขั้นตอนกระบวนการผลิต วิเคราะห์การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ การกำหนดขนาด การกำหนดรายละเอียดต่างๆ ลงไปในแบบงาน จะต้องถูกต้องและชัดเจน ถ้ารายละเอียดถูกต้องครบถ้วน ชัดเจน ทั้งในเรื่องของการกำหนดขนาด การกำหนดมาตราส่วน การกำหนดรายละเอียดต่างๆ ที่ถูกต้องนั้น ก็จะทำให้การผลิตไม่เกิดความเสียหาย จากการที่ผู้สอนได้ทำการทดสอบ ให้นักศึกษาได้ทำการเขียนแบบงาน จะเห็นได้ว่านักศึกษายังใช้ลักษณะต่างๆของเส้น ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน การกำหนดขนาดไม่เป็นไปตามมาตรฐาน การวางแบบงาน ยังไม่ถูกต้อง การใช้มาตราส่วนยังไม่ถูกต้อง การใช้รายละเอียดต่างๆยังไม่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดความถูกต้อง ผู้สอนจึงเล็งเห็นความสำคัญในการเขียนแบบภาพแยกชิ้น
แล้วนะครับเรารู้แล้วว่าในการเขียนชิ้นงานในการสเก็ตชิ้นงานเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเส้นที่ใช้เป็นยังไงนะครับในคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องเขียนอะไรลงไปในแบบงานเพิ่มเติมอีกนะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยเรามาดูวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้ก่อนอันดับแรกเราจะต้องบอกความหมายของภาพแยกชิ้นได้นะครับซึ่ง ความหมายของภาพแยกชิ้นเนี่ยมันเป็นยังไง เราเขียนเพื่ออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอันที่สองนักศึกษาสามารถที่จะกำหนดจำนวนภาพฉายของแบบงานได้ซึ่งภาพฉายที่เรากำหนดในแบบงานนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะกำหนดภาพฉายหนึ่งด้านบางทีเรากำหนดภาพฉายสองด้านแต่ว่าเราจะกำหนดกี่ด้านดีเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กัน อันที่สามเลือกใช้มาตราส่วนในการเขียนแบบ ได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเขียนแบบชิ้นงานเนี่ยถ้าเป็นชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่แต่กระดาษเรามีแผ่นเล็กนิดเดียวไซส์ เอ สี่ เอ สาม เอ สอง เนี่ยกระดาษมันไซส์เล็กกว่าชิ้นงานเราเราควรจะใช้มาตราส่วนใดในการเขียนลงไปในแบบงานหรือถ้าชิ้นงานมันมีขนาดเล็กมาก แล้วเราจะเขียนลงไปในแบบงานถ้าเราใช้มาตราส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่งวัดชิ้นงานได้เท่าไหร่เขียนไปเท่านั้นช่างเขาก็จะดูไม่รู้เรื่องดังนั้นเราจะใช้มาตราส่วนแบบไหนในการเขียนลงไปในแบบงานแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะบอกลักษณะของการเขียนภาพตัดแยกชิ้นได้เพราะในการเขียนภาพตัดเนี่ยเราเขียนตัดเพื่ออะไรอย่างที่นักศึกษาเคยได้เรียนรู้มาแล้วตั้งแต่ตอนเขียนแบบเครื่องมือกลเบื้องต้นหรือว่าเขียนแบบเทคนิคพื้นฐานที่เราเรียนมาว่าส่วนไหนที่ถูกบังมันจะถูกแสดงด้วยเส้นปะแต่ถ้าเกิดว่าส่วนที่ถูกบังเนี่ยมันมีเส้นปะทับกันหลายๆเส้นแน่นอนช่างที่เอาไปผลิตก็จะรู้สึกว่าอ่านแบบยากดังนั้น คนออกแบบหรือคนเขียนแบบจะต้องทำการเขียนเป็นภาพตัดเพื่อที่จะแสดงให้เห็นส่วนที่อยู่ภายในทำให้เราเนี่ยเห็นชิ้นงานได้อย่างชัดเจนนะครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นว่า ถ้าการเขียนแบบงานผิด การผลิตก็จะเกิดความผิดพลาดไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องได้รับความรู้ ที่ถูกต้อง และเป็นไปตามมาตรฐานสากล ที่ทำให้ฝ่ายผลิตเมื่อเห็นแบบงานนั้นแล้ว ก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ ทำตามแบบงานได้ทันที โดยปราศจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จากฝ่ายออกแบบและเขียนแบบ